ตามที่มีรายงานว่าทัพดาวทองทีมชาติเวียดนามอาจเรียกตัวฟิลิปเหงียน ผู้รักษาประตูลูกครึ่งเวียดนามเช็กซึ่งปัจจุบันกำลังค้าแข้งอยู่กับทีมสโลวานลิเบเลสในลีกสาธารณรัฐเช็กมาติดทัพดาวทองชุดทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรายการ AFF Suzuki Cup 2020 ปลายปีนี้หากทำเอกสารเรื่องพาสปอร์ตเวียดนามลุล่วงไปด้วยดีนั้น ล่าสุดสื่อกีฬาของเวียดนามรายงานเพิ่มเติมว่าจากการที่ดังวันลำอาจไม่สามารถช่วยเวียดนามได้จึงทำให้อาจมีการเรียกตัวฟิลิปเหวียนมาเฝ้าเสาแทนนั้นทำให้สื่อของไทยเป็นกังวลเพราะเจ้าตัวถือว่าเป็นอาวุธลับของเวียดนามและมีฝีมือที่ยอดเยี่ยมแถมยังมาจากลีกยุโรปซึ่งมีมาตรฐานสูงกว่าในอาเซียน นอกจากนี้ฟิลิปเหวียนยังแสดงออกว่าต้องการที่จะมาช่วยเวียดนามเช่นกันเพียงแต่ตอนนี้ยังติดขัดเรื่องเอกสารและการทำพาสปอร์ตเวียดนามเท่านั้นซึ่งหากทุกอย่างลุล่วงฟิลิปเหงียนก็อาจจะมาเฝ้าเสาช่วยทัพดาวทองล่าแชมป์ซูซูกิคัพสมัยที่ 3 ปัจจุบันฟิลิปเหงียนอายุ 27 ปีสูง 191 เซนเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพชาวเช็กเชื้อสายเวียดนาม เคยเล่นให้กับทีมดังอย่างสปาร์ตาปรากวลาซิมและสโลวานลิเบเลส นิวสเตทไทม์สื่อมาเลเซียตีแผ่บทสัมภาษณ์ของดาวเตะตัวเก่งทีมชาติมาเลเซียอย่างโมฮัมหมัดูซูมาเร่แข้งแกมเบียมาเลเซียว่าสภาวะการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในมาเลเซียยังเต็มไปด้วยความน่าเป็นห่วง แต่กองหน้ารายนี้ยังคงเชื่อมั่นว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะไม่สามารถทำลายความแข็งแกร่งของทีมชาติมาเลเซียบนเส้นทางฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียไปได้ โมฮัมหมัดูซูมาเร่วัย 26 ปีสังกัดสโมสรฟุตบอลปาหังลงรับใช้ทีมชาติมาเลเซียไปแล้ว 19 เกมยิงไป 6 ประตูโดยเริ่มเล่นให้กับทัพเสือเหลืองตั้งแต่ปี 2018 เผยว่า เชื่อว่ามาเลเซียจะไม่สูญเสียโมเมนตัมที่ดีในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G ถึงแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ฟุตบอลจะถูกระงับให้สงบลงด้วยวิกฤตไวรัสโควิด -19 ทุกคนต้องดูแลร่างกายตัวเองอย่างจริงจังด้วยการออกกำลังกายไม่ใช่กับการเล่นเกมทุกคนรู้ดีว่าตันเชงโฮต้องการอะไร ทุกอย่างต้องแข็งแกร่งตามสไตล์ของเรา ตอนนี้เริ่มคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตเพราะมันเหมือนอยู่ในคุกไม่สามารถทำอะไรได้เลยคิดถึงเพื่อนร่วมทีมตลอดเรื่องตลกเสียงหัวเราะการถกเถียงและทุกอย่างเกี่ยวกับฟุตบอล สำหรับโมฮัมหมัดู ซูมาเร่ ดาวเตะเชื้อสายแกมเบียมาเลเซีย ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G ลงสนามให้กับทีมชาติมาเลเซียครบทั้ง 5 เกม ยิงไป 3 ประตู ในเกมบุกเอาชนะอินโดนีเซีย 3-2 และเปิดบ้านเอาชนะไทย 2-1 ช่วยทีมชาติมาเลเซียรั้งอันดับ 2 ของกลุ่ม G มี 9 แต้ม ตามหลังจากฝูงเวียดนามที่มี 11 แต้ม และอันดับ 3 ไทยมี 8 แต้ม อันดับ 4 UAE มี 6 แต้ม และอันดับ 5 อินโดนีเซียยังไม่มีแต้ม อันเดสตูเยส กองหลังจอมแกร่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เลือกสุภโชคสารชาติ แนวรุกดีกรีทีมชาติไทยวัย 21 ปี เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงที่สุดในทีม กองหลังวัย 33 ถูกมาริโอ ยูรอฟสกี้ถามเรื่องนี้ผ่านอินสตาแกรมเมื่อวันก่อนที่ผ่านมา ก่อนจะเลือกสุภโชคสารชาติ เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงสุดในทีมพร้อมเชื่อว่ามีศักยภาพมากพอที่จะย้ายไปค้าแข้งที่ยุโรปในอนาคต มันเป็นคำถามที่ยาก เพราะบุรีรัมย์มีนักเตะเก่งๆมากมายเหมือนเมืองทอง เราเป็นทีมที่ดีที่สุดในไทย และมีนักเตะที่เก่งในหลายๆระดับ อย่างที่ผมอยู่ที่นี่มา 6 ปี เรามีทั้งธีราทร จักรพันธ์แก้วพรหมและสุชาวนุชนุ่ม แต่ผมคิดว่าสุภโชคสารชาติ รวมถึงน้องชายของเขาสุพนัทเหมือนตา คือนักเตะระดับท็อปของเมืองไทย ผมคิดว่าสุภโชคอาจต้องการประสบการณ์มากกว่านี้อีกนิด แต่ผมคิดว่าอีก 10 ปีข้างหน้า เขาสามารถไปค้าแข้งในยุโรปได้แบบสบายๆ ด้วยคุณภาพและความรวดเร็วของเขา ความเข้าใจในฟุตบอล มันค่อนข้างยากนะ ที่จะหานักเตะที่เข้าใจฟุตบอลได้แบบนี้ นั่นคือเหตุผลที่ผมคิดว่าสุภโชค คือนักเตะที่ดีที่สุดของเมืองไทย เขาทำให้ผมประทับใจทุกการฝึกซ้อม ในทุกเกม เขาเป็นตัวตัดสินเกม ซึ่งมันยากมากกับเด็กอายุแค่นี้ ก่อนหน้านี้เรามีดิโอโก ลุยซานโต เขาสามารถทำประตูและพาทีมคว้าชัยชนะ แต่ตอนนี้เรามีสุภโชค เขาแบกรับหน้าที่นี้ และพาทีมชนะได้ สำหรับสุภโชคทำไปแล้ว 4 ประตูจาก 4 นัดแรก ในศึกโตโยต้าไทยลีก นอกจากเป็นกำลังสำคัญของบุรีรัมย์แล้ว ปัจจุบันยังเป็นหนึ่งในกำลังหลักของทีมชาติชุดใหญ่ ในยุคของกุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างอากิระนิชิโนะอีกด้วย